ชื่อสมใจสาตกูลฮะอายุ 71 ปี เราก็ดูแลสุขภาพอยู่ แล้วก็มีการตรวจร่างกาย ก็มาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เป็นประจำอยู่ จังหวะที่เราไปออกกำลังกาย มีอาการคล้ายจะเป็นลม เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีอาการค่อนข้างรุนแรง พักผ่อนอยู่บ้านวันหนึ่ง อาการก็ทุเลาก็ไม่มั่นใจก็เลยเข้ามาหาหมอ หมอก็ได้ตรวจเจอว่าหัวใจขาดเลือด แอดมิทเสร็จก็ทำการตรวจ พอฉีดสีก็เลยเห็นว่าเป็นลักษณะของเส้นเลือดหัวใจตีบตัน ก็เลยทำการทำบอลลูน หลังจากที่ทำบอลลูนแล้วประมาณได้สัก2 ปีครับ มีอาการที่จะเป็นลมหน้ามืด จะมีเสียงคล้ายๆว่าเป็นเสียงดังที่หูด้านซ้าย อาจารย์หมอวิชัยได้นัดแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ก็พบที่ข้างซ้ายว่ามีอาการตีบตันอยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ วิธีที่จะรักษาที่ดีที่สุดคือลักษณะของการผ่าตัด คุณหมอวิชัยก็แนะนำให้หารือกับหมอเชี่ยวชาญ คุณหมอเพิ่มยศ
หลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอนะครับก็จะมีสองข้างนะครับเวลาเลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ยต้องผ่านหลอดเลือดแดงใหญ่นี้ถ้าเผื่อหลอดเลือดแดงใหญ่นี้ตีบหรือว่ามีเศษไขมันไปอุดตันมันก็จะเกิดอาการของหลอดเลือดแข็งและเผื่อหลอดเลือดแข็งนี้หรือเราเรียกว่าพลาคนะครับในหลอดเลือดมันแตกออกมันก็จะหลุดไปที่สมองกลายเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้นะฮะก็มีแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวนะครับก็ต้องรีบรักษาทันที ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดที่คอตีบนะครับอันที่1ก็คือสูงอายุ อันที่2ก็คือการมีความดันโลหิตสูงอันที่3ก็คือการสูบบุหรี่รองลงมาที่สำคัญน้อยกว่านั้นก็คือเป็นเบาหวานไขมันแล้วก็มีพันธุกรรมในครอบครัวนะก็จะเสี่ยงให้เกิดเป็นโรคหลอดเลือดที่คอตีบและทำให้เกิดอัมพาตอัมพฤกษ์ได้นะครับผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยที่มีอาการหลอดเลือดตีบเราก็จะต้องผ่าตัดนะครับเพื่อเอาส่วนที่ตีบเอาออกแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่ตีบให้มันเป็นเหมือนหลอดเลือดปกตินะครับ การผ่าตัดเนี้ยต้องทำโดยศัลยแพทย์ที่มีความชำนาญนะในเรื่องของหลอดเลือด
ออกจากห้องผ่าตัดแล้วก็อาการทุกอย่างก็ปกตินะฮะ ก็สามารถลุกเดินได้ ระหว่างนั้นก็มีพยาบาลคอยช่วยเช็คความดันให้ หมอก็เข้ามา follow up ให้ ก็ทุกอย่างก็ดีฮะดี
ผู้ป่วยรายนี้ก็ได้รับผลการรักษาอย่างดีนะครับ การผ่าตัดเป็นไปตามที่คาดไว้นะครับ ไม่มีผลแทรกซ้อนใดๆเลยประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ เราก็ให้คนไข้เดินไปมาทำอะไรกิจวัตรได้ปกติ ทำกายภาพบำบัดต่อนะครับ แล้วก็อาการอ่อนแรงก็เริ่มดีขึ้นกลับบ้านโดยไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเลยภายใน 4 วัน
ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นผู้สูงอายุแล้วก็จะมีอาการที่หน้ามืดเป็นลมอันนี้เราก็อย่าไปวางใจนะฮะการมาพบแพทย์ปรึกษาแพทย์เนี่ยดีที่สุดนะฮะแล้วก็มองว่าอันเนี้ยมันก็จะเกิดความปลอดภัยกับตัวเราเองนะครับ